สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับสาวสูละจ้ะ มื้อนี้ตั้งกล้องลายตรงนะจ้ะ เพราะว่า มันตั้งยากจ้ะ ลาย อันนี้มื้อนี้พามากินสลัดจ้ะ อันนี้ได้น้ำสลัดมาจากเซเว่นจ้ะ สลัดผัก แล้วก็แก้วมังกรจ้ะ กินอาหารอันนี้จักหน่อยจ้ะมื้อนี้เนาะ บ่มีหยังกิน ก่อนสิไปกินก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวสูแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ คนที่เขามาให้กำลังใจสูเด้อจ้า มามาจ้ามากินนำกัน นี่แก้วมังกร อันนี้ซอยย่อยเด้อจ้ะแซ่บๆจ้ะ มามาจ้ะบ่แซ่บปานใดดอกอาหารมื้อนี้ก็สลัดนี่แหละจ้ะ แซ่บ มื้อนี้บ่ได้ทานเผ็ดจ้ะ สุขภาพเหงือกบ่ดี <laughs> หลายมื้อจ้ะ อันนี้สลัดแก้วจ้ะ มันก็หยิบบ่ได้จักหน่อยจ้ะ ทั้งมือทั้งช้อนจ้ะ มื้อนั้นกิน น้ำพริกปลาทูจ้ะ มีเม่นหนึ่งมา เม่นว่า กินแบบนี้ กินเหมือนคนไม่มีจะกิน ใช่ค่ะ ไม่มีจะกิน <laughs> ไม่โกรธค่ะ แก้วมังกรก็หวานหวานด้วยจ้ะ ใส่มือนำช้อนนำ อย่าว่ากันเด้อจ้ะ เมนูวันนี้สำหรับคนรักสุขภาพนะคะ <laughs> เนี่ย มันหล่น หน้าตาไม่อร่อยแต่ดีต่อสุขภาพค่ะ หวานมาก ขออภัยค่ะลืมปิดเน็ต เวลาอัดเสียงมันสิรบกวน โอ๊ย น้ำสลัดอยู่เซเว่นเนี่ย บางเซเว่นก็บ่มี ช่วงนี้อิหยังก็ขาด <coughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ